เพราะเนี่ยทำตามที่พระเจ้าสอน3ข้อเนี่ย ถ้าเรายังทำบาปอยู่ก็พยายามละการกระทำบาปเสีย พยายามรักษาศีลห้าให้ครบ อย่าไปเสพอบายมุข เที่ยวกลางคืนเล่นการพนัน เป็นต้นหรือมีความเกลียดคร้าน สิ่งเหล่านี้มันจะพาให้เราไปทำบาปต่อไป ถ้าเราละการกระทำบาปได้ จิตใจเราก็จะสูงขึ้นเราก็จะรักษาความเป็นมนุษย์ไว้ได้ แต่ถ้าเราไปทำบาปเมื่อไหร่จิตใจเราก็จะลดลงต่ำไปสู่การเป็นเดรัจฉานบ้างเป็นเปรตบ้าง เป็นสัตว์นรกบ้าง ดังนั้นถ้าเราอยากจะให้จิตใจเรา ดีขึ้น ก็ถ้าเรายังทำบาปอยู่ก็ให้ลดการกระทำบาปลง เพื่อเราจะได้ยกระดับจิตของเราจากการเป็นเดรัจฉานเป็นเปรตขึ้นมาเป็นมนุษย์ แล้วถ้าเราอยากจะให้สูงกว่าการเป็นมนุษย์ก็ให้ทำบุญทำทาน ให้ช่วยสงเคราะห์ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อน หรือทำบุญทำทานกับผู้ที่มีพระคุณกับเรา เป็นต้น อันนี้ก็ยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้นจากมนุษย์ให้ขึ้นไปเป็นเทพ แล้วสูงกว่าเทพก็ยังมีอีกระดับหนึ่งที่ให้เป็นพรหม ตอนจะไปเป็นพรหมก็ต้องไปถือศีลแปดไปฝึกสตินั่งสมาธิเข้าฌานให้ได้ ถ้าเข้าฌานได้จิตเราก็จะขึ้นสู่ระดับพรหม แล้วถ้าอยากจะไปสูงกว่าระดับพรหมก็คือระดับของพระอริยบุคคล เราก็ต้องเจริญปัญญา ศึกษาอริยสัจสี่กับ ไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา เพื่อให้เห็นว่าความทุกข์ทั้งหลาย ความเลวร้ายทั้งหลายเกิดจากความอยากของใจ ถ้าไม่อยากให้ไปทำอะไรที่เลวร้ายไม่อยากที่จะทุกข์ไม่อยากที่จะมาเวียนว่ายตายเกิดก็ให้กำจัดความอยากต่างๆด้วยการเห็นว่าสิ่งต่างๆที่ใจอยากได้นั้นเป็นทุกข์ทุกข์เพราะว่ามันไม่เที่ยง ทุกข์เพราะเราไม่สามารถทำให้มันเที่ยงได้ ให้เห็นไตรลักษณ์ในทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วความอยากที่มีอยู่ในใจก็จะหมดไป ใจก็จะ เป็นใจที่สะอาดบริสุทธิ์ เป็นใจที่สูงสุดคือใจที่อยู่ในนิพพานไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป นี่สิ่งเป็นสิ่งที่เราทำได้กัน ขึ้นอยู่ว่าเราจะทำหรือไม่เท่านั้นเอง